ว ชูชก ตนนี้ไม่ธรรมดา ว่าแหล่ขอทานชูชกขอทาน ให้โยมวัดเสาธงหิน นะ
ครับ
ได้ฟัง
แล้วก่อน
นิมนต์ครับ
ครับเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนหน่อยนึงครับ
อ่า
เข้าเรื่องหน่อย
อ่า
ตถาคเลในกาลเมื่อองค์สมเด็จพระบวรนรราธิสองกษัตริย์ผู้เป็นมุกมิ่งมงกุฎเกศเขตขัตติยะยิ่งยอดสมุติวงศ์คือสมเด็จพระจอมจักรพรรดิพงศ์เพชรยันดรดวงดิโลกเทเวศอันเป็นยอดยานสยามภูเพพุทธางกูลกิสิดาพินิหารที่นี้จะกล่าว ถึงพระพุทธาจารย์ผู้เฒ่าอันบังเกิดล้วนเหล่าแต่ตระกูลล้วนเหล่ายันยมุชงเสริมสันดานสัมพันธพงศ์โพวาธิกชา เฒ่าเองก็มีสันนิวาสอยู่ทำ